ที่คิดถึงแบบซึ้งๆกับเธอ
เกลียดเพลงอ่ะ
วันวันได้แต่ ละเมอ อกชายเฝ้าเพ้อ แสนเปลี่ยว
อันนี้ไม่ใช่แดนเรา
อยากเกี่ยวใจเธอ มา ครอง เพราะพี่รักน้องคนเดียว
มัน เปลี่ยนชุด
ชยารักทุกคนครับ ใครปรบมือขอให้รวยครับ
ตบไม่ได้
มาจะกล่าวบทไป ถึงหัวใจ ผู้ชายคนนี้ อยากมีรักสักที ใจนี้เดียวได้ มานาน สอนรักมาปากกลางใจ เมื่อเธอมาใกล้ทำใจ ฉันสั่น เธอนั้นคือนางในฝัน ที่ใจของฉันมันรับว่าใช่เลยคิดถึงแต่เธอ ชะเอ อยากบอกรักเธอชะเอ หัดร้องมันยากนัก หัดรักแล้วมันยากกว่า หัดรำมันยากนัก หัดรักยิ่งหนักหนา ช่วยเป็นคุณครูสอนให้รู้วิชา อยากรู้ภาษา บอกรักเธอจัง เลย ยังมือใหม่ไม่เคย ไม่รู้เลยวิธีบอกรัก เจอก็ได้แค่ทัก ปากหนักไม่กล้าพูดไป ไม่รู้จะเริ่มไงดี ถ้าเอาอย่างนี้เธอว่าดี หรือไม่ บอกรักฉันก่อนได้ไหม จะได้จำไว้บอกรักเธอบ้างเอ่ยคิดถึงแต่เธอ ชะเอ อยากบอกรักเธอ ชะเอ ขอกล่าวคำพรว่า ขอให้ท่านแพ้ ต่อพระ ขอให้ชนะ ต่อมาร ขอบารมี ในหลวงท่าน อีกทั้งพระรัตนตรัย พรทั้งหมด ฝากมา จากเสียงไชยา มิตรชัย ครับขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ มาใครอยากจะจับมือพี่เอเชิญ มาจับกันสักทีเดียวนะ มา นี่มากันมือเปล่าหมดเลยใช่ไหม มีขนมปังอะไรมายื่นให้พี่เอบ้างไหม ไม่มีนะเพราะพี่เอไม่ใช่ปลานะ <laughs> จับเลยนะจ๊ะ
พี่เอขา
จับได้นะจ๊ะ
พี่เอไปจับหนูแทนได้ไหมคะ อ่ะนี่
มายังไงกันล่ะครับคุณ
ถ้าใครจับของพี่เอนะคะดิฉันมีลูกถ่ายไชยาค่ะ
โอ้โห
มีไหม
แหม
มีไหม
เอามาทำอะไร
อะไรนะคะ
เอามาทำอะไร
ก็แจกไงคะ
มาแจกได้แต่มาขายไม่เอา
เออ
ได้
ใครอยากได้คะ
โอ้โหตายแล้วพี่เอ โอ้โห
สรุปว่าสองมือนี้ไม่มีคุณค่าแล้ว
ค่อยๆนะคะ
เป็นอภินันทนาการนะครับจากทีมงานไชยา มิตรชัยนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ หมดแล้ว
หมดแล้ว อ้าว
เดี๋ยวเถอะแล้วมันรวมกลุ่มกันอยู่อย่างนี้
เร็ว
แจกไปเลย
แจกไปแจก
โอ้โห โอ้โห
ไหนทุกคนเดี๋ยวหยุดกันทุกคนเดินแบบคนนี้ให้ดูด้วยเดินไปแบบคนนี้เดินแบบนี้
ได้แบบนี้เหรอ
โอ้โห แจกเข้าไปแจกเข้าไป อุ้ยตายค่อยๆค่ะรูปสีสวย นี่
นี่เขาลีลาจังเลย
ก็เป็นทางทีมงานนะครับของพี่ในคณะมาด้วย
โอ้โหตายแล้ว ตอนนี้หยุดแจกหยุดแจกหยุดแจก ถึงคิวฉันมั่งถึงคิวเอามาได้เลยถึงคิวฉันมั่งเอามาค่ะบาทละ10 บาท ซื้อ
ไม่ต้องแย่งกันนะครับเดี๋ยวมันก็ยับก็ขาดหมด
หยุดก่อน ล้วงเอาเอง
พี่ ไม่ได้ไม่ได้เด็กและเยาวชนมี ให้ทุกคนมีความสุขแบบนี้นะครับกันทั้งคืนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวยังมีงานสดใสนะครับและรวมทั้งศิลปินอีกมากมายมีตลกมีอะไรให้ดูให้ชมกันอีกครับท่านนะครับ
เดี๋ยวจะมีหางบัตรนะคะใครจับคุณไชยาไม่ได้นะคะ
รู้คิวไชยาใช่ไหม รู้คิวแล้วเอบอกจะต่อไป
อะไรนะคะ
ร้องเพลงก่อนร้องเพลงก่อน ร้องเพลงก่อน